เออ เออ น้องฟื้นขึ้นมา น้อง พี่โบ อย่าเป็นไรนะ อย่า อย่านะ จริงดิ ตายเหรอ โอ้น้องร้องไห้เลยอ่ะ จริงเหรอ น้องตายเหรอ I love you อะไรอ่ะ เอา เป็นคนไปซะแล้ว
Tiġiganniaq allannguqhuni
The Fox Reborn เอาหมาเกิดเป็น
makitkiqsuk.
New Form เป็นรูปแบบใหม่
Naagga tainnaittuaq ataramik.
เอาเกิดออกมาเป็นรูปแบบใหม่ น้องคนละเนี่ย Fox โฮ เฮ้ยบินได้ โอ้โหย โอ้ย โคตร advance มีอะไรมาใหม่ มาอีกแล้ว <coughs> Animal Spirit
We are taught
วิญญาณของสัตว์ป่า
that there's no hierarchy. It's not everything else and then
ทุกๆอย่าง มัน
man, you know, <laughs> humans
แมน คน
on top, and they're separate from everything.
คนอยู่ข้างบน อืม มัน
We're taught that everything is, is equal and that all the animals
ทุกอย่างเลย เรามีอีโก้ ทุกสัตว์ทุก อย่าง
have a human form or can be seen in a human form. And so they have
ทุกอย่างเป็นของ
just as much
มนุษย์เหรอ เป็น
or more intelligence.
มนุษย์เอาไปครอบครองอย่างเงี้ยเหรอ
You know, in fact,
ในความเป็นจริงนะครับ
have a lot to teach people.
ข้อ เท็จจริง เราอยากจะสอนผู้คน
And so that's how
ว่า
these transformations can happen. It's if the animal wants you to see it in its human form.
สัตว์หนึ่งตัวที่เธอเห็น ที่นายเห็น
There's a story where a man comes up to an ice hole,
มันคือเรื่อง ราว ไอซ์โค
and then there realizes there's there's another man in his parka that's that's got stuck in the net, you know, and is just stuck like that.
ในชีวิตจริง อะ
Oh, can you can you let me out? Please help me, <laughs> you know.
เธอช่วยฉันได้ ไหม ช่วยฉันทีในชีวิตจริงของมนุษย์
And so then he lets the man out, but then realizes that was actually a, a seal. That was a seal man. And just because
เซียวแมน
that seal wanted that help, that seal allowed itself to be seen in human form.
มนุษย์ทะเลเ หรอไม่ใช่ อ่า ยังงงๆอยู่ครับผมก็ไม่เข้าใจแล้วแหละแต่เราเป็นน้องหมาเป็นนี่ไปแล้ว ฮะ อ๋อตามมาได้ นี่ไงกดสี่เหลี่ยมค้าง เพื่อให้ตามตัวเรา เย่
Qulangiqł̣ugu napaaqtut nunangat.
นี่ขึ้นมา
Tiġiganniaq qiñiqtitkai qanutun piqpagnaqtilaangisuli
โอ้โห
ikayuiruat iḷitqutchich.
ตามมาเลยจ้า ส่งได้แค่นี้ ทำไมอ่ะ นี่ไง นี่บอกขว้างเบาๆก็ได้ติดหัวเลยเจ็บ มานี่ตามมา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  เยอะ โอเค โอเค อะไรอ่ะ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเนาะ อ่าลากมา ลากมานี่ลุงมานี่มานี่กับผม ใช้พายุทรายในการปีนเข้าไปใช่ไหม โย้ยไม่ถึงแฮะ มาอีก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  มานี่เร็วมานี่เร็ว น้องหมาน่ารักมาก ไม่น่าเลย ชื่อเกมมันบอกว่าไม่เคยอยู่คนเดียวไม่เคยเหงา โอ้ยมันไม่ถึงอ่ะ นายลงอีกได้ไหมเนี่ย ไอ้วิญญาณ ขึ้นอันบนบอกว่า ตามมาตามมาตามมา หนักกว่าเดิมไม่ได้ ไม่ได้ ขึ้นยังไงครับเนี่ย เอ๊ะ เอาไอ้นี่ ห่วยนอกยากแท้ ปีนข้างบนใช่ไหมล่ะ มนุษย์มาเนี่ย เออ มามามาตามมา Come on come on ส่งถึงฝั่งก็ส่งไม่ได้นะ ขึ้นไป ใช่ มีไหมวิญญาณอ่ะ ไม่มีแล้วแหละ ต้องบินอย่างเดียวสินะ รอ <laughs> ปิดหน้าเลย ไปหนึ่งที่ตกหนึ่งที่ แม่เจ้า อะไรวะ แน่เซฟ มารับหน่อย นี่หน่อย ต้องให้กระโดดตลอด ทางเชื่อมไม่ได้เหรอพี่ พี่จ๋า สุดยังสุดยัง โอเคนะ เออรอลมรอลม งะแล้วไงต่อ วิญญาณอยู่นู่น ฮะ ตามมาตามมาตามมา ตามมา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  เอ้ย ออกเป็นสปิริต ขอก่อนหน่อย ก็มาทางด้านนี้หน่อย ไป โยนยากเชฟเป่งเลย เกมมากเลยวะเนี่ย ฮะ เออ นั่นแหละ ลงมา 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 ลงมาได้ไหมเนี่ย สุดแล้วเหรอ วางจอยเลย โคตรเซ็ง สรุปก็ไม่ได้อยู่ดีนะ ลงมา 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 นายลงมานี่ เยอะ โอเค โอเค ลงขึ้นมาเออ ขึ้นมาได้อีกไหม ขึ้นมาจ้าขึ้นมา รอ ไปเลยเว้ย โอเค ไม่ใช่ โอเคเอานี่มาด้วย ตามฉันมาหน่อย ชิง อะไรไม่รู้แหละแต่ลงไปก่อน นี่ วางไปก่อนเลย ตามมาจ้า แม่ คืออะไรไม่รู้ว่า ลงไปดูกันเถอะว่ามีอะไร ว้า ว้า บังคับโคตร advance ลงไปเลย จ้ะลงมาจ้ะ ยังไงมีคนมารับแล้ว วิญญาณนก เร็ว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  ไปไหนกันเนี่ย ไปเที่ยวเหรอ ไปเที่ยวไหนกัน มาสิพี่ ไม่ยอมไหม แล้วใครให้เองลงวะ ไม่ได้ให้เองลงเลย ที่นี่ก็ มั่วตลอด ต้องค่อยๆลงไปใช่ไหม ยังไม่ทันให้ลงเลย <laughs> ลงไปเอง ว่าเอ้ย น้องน้องจะลงไปเองไม่ได้ เออ มีนกมาช่วย นี่ไง เออ มาเลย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  มาเลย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  ไม่ไว้ใจ อ่า เรียบร้อย มุดไปไม่ได้เหรอ นะ หาเรื่องให้พี่อีกแล้วนี่ไงล่ะ ตามมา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  ตามมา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 ตาม ลากมาเหรอ เออหลบไปหลบไปหลบไป ขึ้นมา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  ขึ้นแล้วเหรอ แค่นี้เหรอ แอบก่อนนะ เช อ่ะ รีบไปรีบไป อือ เดี๋ยวเอาให้หลุดพ้นจากตรงนี้ก่อนครับทุกคน เราค่อยไปกันต่อ สำรวจ เส้นทาง ลงไปเหรอ <coughs> ไม่มีอะไรนะ ลงไปตายอย่างเดียว นี่ ขึ้นไปดูก่อน รอนี่เลยเองอะ ไปไหนต่ออ่ะ ไม่ต้องตามได้ไหม ไม่ต้องตามตลอดได้ไหม ไม่มีที่ไปแล้วก็ต้องกลับสิ วาย ตายห่าแล้ว ไม่ ทางกลับ เออพายุมาบ่อยจังเลย เก็บไปแล้วเนาะ นี่ เช ข้างล่างครับ สปิริตขึ้นมา มานี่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  นี่ขึ้นมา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  เออ รอดจากตรงนี้ก่อนแล้วค่อยดูนะ มา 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 กลับมากลับมากลับมา เออ อ่ะ เล็ดรอดครับ โอเค มีไอ้นี่ที่ดูได้ นี่คืออะไร เออ
We have our timi,
Rebirth and Naming
the body, which returns to Nuna, the earth. And we have Atik, who is our name that has been passed down to us over the generations.
พวกเรามีติ๊ก ชื่อ อะไร มันรุ่นสู่รุ่น
The spirit of our Atik lives on so long as man remembers that name.
มันนานมาก ยาวนาน พวกเราได้จดจำชื่อของมัน
It would be hard to describe what happens after death.
Rebirth หรือเปล่า
The feeling is that when our Anirniq returns to Sila, then
มันคือ กลับมาทูซิลล่า
that may be reborn if the name
พวกเรา กลับมาเกิด อีกครั้ง
is passed on to a new child who can then
มันชื่อ นิวชาย เด็กน้อยคน ใหม่
retain some of the memories of the original name.
พวกเราได้จดจำแล้วก็
And so it's not uncommon for grown-ups or adults to meet a child who has the same name maybe as their grandmother and say, hi, Akka, which means grandma, hi, Appa, or hi, little mom, or hi, little dad,
มันไม่รู้จะ คอมเมนต์ยังไงเลย หวัดดีพ่อหวัดดี
because the traditional belief that the soul, you know, is continuing on.
แม่หวัดดีลุง Continuing on
Humans are renewed and replenished over time,
พวกเรา ตลอดเวลา มนุษย์ทำอะไรสักอย่างตลอดเวลานี่
just like our plants.
แหละ
Every year flowers are born and bloom and they die.
เหมือนต้นเหมือน ดอกไม้ไง
Next year
เมื่อเขา
they are born again.
เติบโตเมื่อเขามีสีสันแล้วเมื่อเขาก็ตาย โอเค
Too minimal, this a signal literature. In a modern time, we are broadcast through antenna, digital and analog. We not need no barrier. Oh yeah, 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 no barrier.
Ladies and gentlemen.